สนฺตกายเถรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าสันตกายมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวัน อารัพทรงปารภสันตกายเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าสันตกายกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า สันตกายโยอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่า หาทาปาทะกุกุจังนามะ ชื่ออันว่าความขนองแห่งมือและเท้าตาสาเถระสาแห่งพระเถระนั้นณอโหสิไม่ได้มีแล้ว โสเทโรอันว่าพระเถระนั้น กายะ วิชัมพะนรหิโตเป็นผู้เว้นแล้วจากความบิดซึ่งกาย สันตาอัตภาโวเป็นผู้มีอัตภาพสงบแล้วอโหสิได้เป็นแล้ว กิระได้ยินว่าโส เถโรอันว่าพระเถระนั้นอาคโตมาแล้ว สีหโยนิยาจากกำเนิดแห่งราชสีห์ กิระได้ยินว่าสีหาอันว่าราชสีห์ทั้งหลายขเหตวาถือเอาแล้วโคจรังซึ่งการหากินเอกทิวสังในวันหนึ่งปวิสิตวาเข้าไปแล้ว รัชตาสุวรรณ มณิปวาละคุหานัง แห่งถ้ำอันเป็นวิการแห่งเงินและถ้ำอันเป็นวิการแห่งทองและถ้ำอันเป็นวิการแห่งแก้วมณีและถ้ำอันเป็นวิการแห่งแก้วประพานทั้งหลายหนา อัญญตรังคุหังสู่ถ้ำถ้ำใดถ้ำหนึ่ง นิปชิตวา นอนแล้วมโนศิลา หริตาละจุนเนสุ ที่จุนแห่งมโนศิลาและหารดานทั้งหลายสัตตาหังตลอดวันเจ็ด อุทายะลุกขึ้นแล้วทิวเสนในวันสตเมที่เจ็ด โอโลเกตวาตรวจดูแล้ว อัตโนนิปนัฏฐานังซึ่งที่แห่งตนนอนแล้วสเจถ้าว่าสีหาอันว่าราชสีห์ทั้งหลาย ปัสสันติเห็นอยู่ มโนศิลาหริตาละจุนานัง วิปกินนตัง ซึ่งความที่แห่งจุนแห่งมโนศิลาและหารดานทั้งหลายเป็นของเรี่ยรายแล้ว นางคุทัสสาวา กันนานังวา ปาทานังวา จริตตา เพราะความที่แห่งหางหรือหรือว่าแห่งหูทั้งหลายหรือว่าแห่งเท้าทั้งหลายเป็นอวัยวะอันตนให้ไหวแล้วไซ จินเตตวาคิดแล้วว่าอิทางสยนังอันว่าอันนอนนี้ปฏิรูปังเป็นกิริยาสมควรชาติยาวาแก่ชาติหรือ โคตตสวาหรือว่าแก่โคตเตของเจ้า โหติย่อมเป็นนะหามิได้อิติดังนี้ นิราหารา เป็นสัตว์มีอาหารออกแล้วหุตวาเป็น นิปัจชันติย่อมนอนสัตตาหังตลอดวันเจ็ดปุณอีก ปณะแต่ว่า จุนานังวิปกิณภาเว ครั้นเมื่อความที่แห่งจุนทั้งหลายเป็นของเรี่ยรายแล้วอสติไม่มีอยู่ สีหาอันว่าราชสีห์ทั้งหลายจินเตตวาคิดแล้วว่า อิทางสยนังอันว่าอันนอนนี้อนุชวิกังเป็นกิริยาอันสมควรชาติโคตานังแก่ชาติและโคตทั้งหลายเตของเจ้าโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ นิคมิตวาออกแล้วอาสยาจากที่เป็นที่อาศัย วิชัมพิตวาบิดแล้วกายังซึ่งกายอนุวิโลเกตวาแลดูตามลำดับแล้วทิสาซึ่งทิศทั้งหลายณทิตวาบรรลือแล้วสีหนาทาง บรรลือแห่งสีหาติขตุงสามครั้ง ปักกมันติย่อมหลีกไปโคจรายะเพื่ออันหากิน ภิกขุอันว่าภิกษุอายังนี้อาคโต มาแล้วสีหโยนิยาจากกำเนิดแห่งราชสีห์ เอวรูปายะมีอย่างนี้เป็นรูปตัวนี้พิมพ์ผิดนะครับมอมาเกินขึ้นมา ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายที่สวาเห็นแล้วกายสมาจารังซึ่งความประพฤติโดยเอื้อเฟื้อด้วยดีโดยกายตัสสะภิกขุโนแห่งภิกษุนั้นอาโรเจสูงกราบทูลแล้วสัตตุแก่พระศาสดาว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกขุอันว่าภิกษุ สันตกายเถระสดิโส ผู้เช่นกับด้วยพระสันตกายเถระ นะโน ทิฏฐปุโพ โหติ เป็นผู้อันข้าพงทั้งหลายไม่เคยเห็นแล้วย่อมเป็น หีเพราะว่า หัตถจรนังวา อันว่าอันยังมือให้ไหวหรือปาทจรนังวา หรือว่าอันว่าอันยังเท้าให้ไหว กายวิชัมพิตาวา หรือว่าอันว่าความบิดซึ่งกาย อิมัสสะเถระสะแห่งพระเถระนี้ นาทีย่อมไม่มีเถระสะนิสินฐานเน ในที่แห่งพระเถระนั่งแล้ว อิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้น วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุ อุปสันเตนะเอวะเป็นผู้สงบมั่นแล้วนั่นเทียว ทวาเรหิโดยทวารทั้งหลายกายาทีหิมีกายเป็นต้น สันตกายเถเรนะวิยะ เรากว่าสันตกายเถระภวิตพังพึงเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ภิกขุอันว่าภิกษุสันตกายโย ผู้มีกายสงบแล้วสันตวาโจผู้มีวาจาสงบแล้ว สันตมโน ผู้มีใจสงบแล้วสุสมาหิโต ผู้ตั้งมั่นแล้วด้วยดี วันตะโลกามิโส ผู้มีโลกามิตอันคลายแล้ว มยาอันเราวุจติย่อมเรียกว่าอุปสันโต เป็นผู้สงบมั่นแล้วอิติดังนี้อิติดังนี้